ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ พบกับช่องนะครับ The Winner Channel นะครับผม
ใส่ละทุ่งเท่า โอ้
ตอนนี้ก็เวลา5 โมงกว่าแล้วครับเนาะอาจารย์นักดนตรีเพิ่นก็
บอกได้อยู่
ไปพักเนาะ นะครับผมก็มากวนอีกแล้ว ตอนนี้อาจารย์ มีอาจารย์เต้ครับมาลงมาแล้วครับโอ้มันสุดแบบรอไหมครับมือนี้
สวัสดีครับ ของแขกครับ
ไปหาทุ่งเถ่ากันสวัสดีครับ หาทุ่งเถ่ากันครับเป็นปูทุ่งเถ่า
ครับผม ครับ อาจารย์เพิ่นก็นอนพักผ่อนนะครับเนาะขออนุญาตถ่ายนะครับ
เลยครับโอ้พักผ่อนครับพี่น้อง
ฝากช่อง
ฝากซ่องนั้นมาเด้อครับทำตัวซะแนวครับ
ฝากช่องเต้ย Channel นะครับ
ครับ
เอออาจารย์คือว่ะอาจารย์ คือว่ะ
นะครับ ตอนนี้ก็5 โมงกว่านะครับ เดี๋ยววินเนอร์จะพามาดู นะครับตอนนี้วินเนอร์ก็ ทำผมเรียบร้อยแล้วนะครับ เหลือแต่งหน้านะครับ
แฟน อันนี้แฟนหมี่กรอบนะคะ น้องวินเนอร์นะคะ
ถามพ่อหลวงบ่ยาย
ถามแล้ว
ตอนไหน
ถามเนื้อหานี้ที่คิดเอา
โอ้
ฝากกดไลค์กดแชร์ช่อง
The Winner
The Winner น้ำเนยจ้าแล้วก็มีกรอบน้ำเนยนะคะ
มีกรอบช่องอะไร
สาวงามลงทงนะคะ
สาวช่างเกาะ
สาวงาม
มันแปลว่าอย่างสาวงาม
แปลว่าอม
ให้แปลให้ยี่บอก
เอ็มเอ็ม
เอาไม่รู้อีหลีเลยนี่
ขออนุญาตแต่งหน้า3 ชั่วโมงครึ่ง
ครับ เห็นว่าเป็นมีแบบว่าเป็นแต่งเป็นซัดมาครับพี่ยังไง
อุ้ยบอแต่งเป็นนางฟ้าหมอแรงรับบทเป็นนางฟ้า
อ๋อมโนล่าบอ
บอ
ยังเป็นหมา
ยายยังใจเย็นว่ะ
ช่างแต่งหน้ามือทองนะครับ
ยังกรอบ
ช่างแต่งหน้านะครับกำลังจะแซงแม่ปอแล้ว
แต่งหน้าลายสลักเกลือ
ตอนนี้นะครับวินเนอร์ก็แต่งหน้าเรียบร้อยแล้วนะครับ แต่งหน้าเสร็จแล้ว
จะหลับแล้วครับ
จะหลับแล้ว
จะหลับแล้ว
วันนี้ได้ร้องกี่เพลง
4-5 เพลงครับวันนี้หลาย ก็มีช่วงร้องด้วยกันเยอะอยู่ครับ กินข้าวครับ
ไปกินข้าวกันนะครับ ไปกินข้าวกันนะ ระวังทางก่อนไปกินข้าว
สวัสดีครับ
อีกรอบนึงครับ
อีกรอบนึงครับ
เอามา
สอนคีย์บอร์ดน้องครับ แก้วครับแก้ว
ครับเดี๋ยววินเนอร์นะครับขออนุญาตนะครับไป กินข้าวก่อนนะครับผมเดี๋ยวจะต้องมาซ้อมอีกรอบนึงนะครับก่อนขึ้นโชว์เพื่อความชัวร์นะ เนี่ยน้องแคมก็มาด้วย
มาเล่นจะได้เป็นศิลปินรับเชิญ
กับข้าว
หัดลำ
นี่ครับ
มึงมาอีกอีเงามึง
บอ
คุณแม่ที่ทำนะครับ
น้อง
จ้า สวัสดีค่ะ
สาวงามนมค่ะ
อร่อยทุกอย่าง
แม่น้องเอ็มจ้าฝากช่องนะเด้อจ้า
แม่น้องเอมนะครับ
น้องเอ็มตัวตุง
ได้เลยครับ
เออใส่ผ้าขาว
กับเขาไม่อย่างแน่แม่มือนี้
อันนี้แกงจืดหมูสับ อันนี้ไก่ตุ๋นลูก
ครับ
ผัดเผ็ดปลาดุก
มีปัจจุบัน
มันมีน้ำจิ้ม
น้ำยา
ไก่ตุ๋น
อยู่นะ
กะทิปลากับน้ำเหล้า
ดีกว่า มันจะเป็นอาหารไก่
อร่อยทุกอย่างนะครับ
จ้าผักกันนี่นะ
คุณนะ น้องแคมนะครับ
สวน
สวัสดีค่ะ
ว่างบ่ลูกพี่พี่พี่นั่นนี่ถุง
อันนี้สาวจอย Channel
นั่นกับผู้สาวนั่นน้องกัน
นี่จ้าซ่อนมานี่
ค่ะ
ครับ
เออกระบอกแม่ดอก
เข้าไปติดตามพี่เขาเยอะๆนะครับ
บอกแล้ว
แม่จ้าค่ะมาติดตามได้เด้อจ้า มาเด้อจ้า FC มากินข้าวน้ำกันจ้า
เอ้า ครับเอาเมื่อกี้ก็ยังเจออยู่ข้างล่างอยู่นี่ทำไม
อุ๊ย
เอา
ไม่บอก
นำผู้ชายขึ้นมาดิ
มีกรอบแค่มาชิมข้าวเฉยๆว่าอร่อยไหม
บอแมน นางนำผู้ชายขึ้นมา
โบ้ยเป็นบ้าดู
อันนี้อันเว้าอันหยอกกันนะคะ
เราหยอกกันซื่อๆครับเอาเรื่องของมวลนะครับผม
ผู้ชายนะ
อันนี้กัดกันประจำค่ะตั้งแต่สมัยเป็นหางเคยน้ำกันค่ะ
ผู้ชายนะเขาบ่ต้องนำกันดอก
ถ้าสมัยมีหางสิ
ตั้งแต่สมัยอันเป็นหางเครือน้ำกัน
โอ้
ตอนนี้เราเนาะจัดการแล้วได้บาทดูไม่มีหางออก
ยมีหาง ฟังบ่ชัดฟังบ่ชัด
นะครับโอ้บรรยากาศนะครับ
กินหลายว่าเดี๋ยวท้องจะอ้วนหัวเล่นแห้งใส่กระโปรงล่ำเพิ่น
บรรยากาศ ของครัวนะครับ
เอาอีกลูกขาดเอาอีกเขาพูดนี่เขาเลิกไปไม่ป่วยที่ยังหมดน้ำเขา
อิ่มท้องด้วยนะครับแล้วก็มาทีไรก็อิ่มใจด้วยนะครับผม
อาที่ตักซอย
นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับวินเนอร์ขอลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ
เออเออ